เห็นแล้วไหมเห็นไหมคะเหรียญถึงเหรียญแล้วค่ะมาคราวนี้ก็มาดูเหรียญกันโอ้โหเขาใส่กล่องมาน่ารักมากเลยนะคะเนี่ยนักสะสมตัวจริงเลยนะคะเขาจะสะสมไว้แบบนี้เลยนะคะเขาจะใส่ตลับใส่กล่องดูสิค่ะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ เขาของรักอะค่ะของรักของเขานะคะแล้วเขา เลิกสะสมค่ะเขาถามป้านาถแล้วว่ารับซื้ออะไรเท่าไหร่ป้านาถก็บอกเขาไปแล้วว่ารับซื้อตามความจริงแล้วที่เขาส่งมาเนี่ยเขาวัดใจนะคะทุกคนเขาวัดใจป้านาถมากเลยเขาเชื่อใจป้านาถค่ะเพราะว่า ในกล่องนี้นะคะทั้งหมดเลยป้านาถยังไม่ได้บอกราคาเขาแต่เขาเคยส่งมาให้ป้านาถแล้ว ส่งมาหนหนึ่งแล้วนะคะก็ในราคาที่ป้านาถบอกว่ารับอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วอันนี้ ป้านาถก็บอกเขาไปว่าที่อยู่อันที่บอกป้านาถไม่ได้รับก็ส่งมาได้แต่ ป้านาถก็จะให้ราคาตามความเป็นจริงนะคะอย่างปกติแล้วนะคะราคาที่ปกติที่ป้านาถรับซื้ออย่างเหรียญ1 บาทนะคะ1 บาทที่ระลึก คละวาระมาป้านาถก็จะรับซื้อเหรียญละ4 บาทใช่ไหมคะ1 บาทที่ระลึกคละวาระรับซื้อเหรียญละ1 บาท10 บาทที่ระลึกคละวาระก็จะรับ10 บาท2สีไม่ได้รับ ค่ะ10 บาท2สีไม่ได้รับซื้อนะคะ10 บาท2สีแต่อันนี้เขามีตลับเขาใส่มาเขาทำดีอะค่ะป้านาถก็คงจะต้องให้เขาอะค่ะให้ในราคาที่เหมาะสมนะคะรับค่ะแล้วก็จะให้ในราคาที่เหมาะสม อันนี้ก็จะเป็น20 บาทโอ้โหเป็นอะไรที่แบบเมื่อก่อนนะคะเหรียญนี้นะคะไม่ต่ำกว่า50-60 บาทอะค่ะ กรมทางหลวงอะค่ะเป็นอะไรที่แบบ จากเมื่อก่อนที่เคยมีราคาแล้วปัจจุบันนี้อย่างที่เห็นอย่างน้อยก็มีค่าตลับอะค่ะนะคะป้านาจะให้โอ้โหเห็นใจจังเลยคือด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะคะเขาไม่สามารถที่จะสะสมต่อนะคะเขาไม่สามารถที่จะเก็บต่อได้เขาก็ส่งมาขายป้านาถแบบนี้ค่ะแล้วนะคะแล้วเขาวัดใจป้านาถมากเลยนะคะเป็นอะไรที่ขอบคุณมากเลยนะคะที่ไว้วางใจค่ะขอบคุณจริงๆว่ามีเหรียญอะไรมาบ้างดูเอาคร่าวๆเนาะ ดูกันคร่าวๆว่ามีเหรียญอะไรบ้าง คว่ำเลยดีกว่าจะได้ คนอื่นจะได้เห็นด้วยว่ามีเหรียญอะไรมาบ้างเนี่ยค่ะ เพราะถ้าหยิบมาที่เหรียญมองไม่เห็นอย่างนี้นะคะเหรียญ20เหรียญ20 บาทแบบนี้นะคะปกติแล้วนะคะป้านาจะไม่รับซื้อจะรับซื้อให้แค่หน้าเหรียญเท่านั้น แล้วก็เหรียญ10 บาทนะคะป้านาก็จะรับซื้อในราคาเหรียญละ10 บาทจะรับซื้อในราคาเหรียญละ13 บาท10 บาทนิกเกิลนะคะรับซื้อ13 บาทและ5 บาทนิกเกิลนะคะ5 บาทนิกเกิลนี่รับซื้อ7 บาทแต่อันนี้เขาทำมาดีค่ะเขาใส่ตลับมาสวยนะคะเดี๋ยวป้านาจะให้พิเศษไปแล้วกันนะคะเพราะว่า เห็นใจอ่ะ มีความรู้สึกว่าเห็นใจจริงๆค่ะ เข้าใจเลยนะคะนักสะสมถ้าไม่อะไรจริงๆนะเขาไม่ขายแน่นอน เขาไม่ปล่อยขายแน่นอนถ้า ไม่มีเหตุอะไรที่จะต้อง เนี่ยเหรียญนี้ไม่เป็นสยามมินแสดงว่าเหรียญสยามมินเขาขายไปแล้วเขาแยกขายไปแล้วเหรียญนี้จะเป็นเหรียญประเทศไทยเห็นไหมคะถ้าสยามมินสภาพนี้นะคะราคาได้เป็นพันค่ะเหรียญสยามมินเหรียญเนี่ยแหละค่ะเหรียญพระชนพรรษาพระชนมายุ50พรรษาเนี่ยนะคะแบบนี้เลยนะคะแต่ด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้แต่ด้านหน้าเขาจะตรงนี้จะเขียนว่าสยามมินลักษณะ UNC แบบนี้ไม่ผ่านใช้แบบนี้นะคะถ้าเป็นสยามมินนะคะราคาเกิน 1,000 บาทแน่นอน แต่อันนี้เป็นประเทศไทยนะคะไม่ใช่สยามมินนะคะปกตินะคะป้านารับซื้อเหรียญนี้7 บาทค่ะ ปกตินะคะรับซื้อเหรียญนี้7 บาทแต่ อันนี้บอกเลยว่า น่าจะให้ได้มากกว่า7 บาทป้านาไม่ได้เอาเปรียบใครนะคะอะไรที่เป็นราคา ที่ขายได้เกินหน้าเหรียญนะคะป้านาก็จะให้ค่ะ
นะไปผับป่า ป่า ไปผับป่า ใช่นี้ดี ตัวเอ้ยเปลี่ยนชุด ไปชุดนี้เลย
ต้องแยกเหรียญ10 บาท20 บาทอันนี้เขารวมมาไหมเนี่ยอย่างเหรียญนี้นะคะป้านาเมื่อก่อนปกติแล้วป้านาจะไม่รับแต่เหรียญ คมนาคมเหรียญนี้จำนวนผลิตน้อยนะคะผลิตเพียง100 เหรียญเท่านั้นค่ะ ไอ้หนึ่งขอ1 ล้านเหรียญเขาให้100ผลิตเพียง1 ล้านเหรียญเท่านั้นนะคะเนี่ยเหรียญนี้น่าเก็บ เนี่ยเหรียญตัวติดทั้งนั้นเลยนะคะเหรียญเนี่ย1 ล้านเหรียญค่ะจำนวนผลิตอันนี้50หรือ60อันนี้ก็60อันนี้ราคามีราคานะคะเดี๋ยวป้านาจะให้ราคาตามความเป็นจริงเหรียญนี้แน่นอนป้านารับซื้อเหรียญ120เนี่ยค่ะ เหรียญนี้นะคะป้านารับซื้อเหรียญละ120แน่นอนเดี๋ยวป้านาก็จะแจ้งให้ว่าอันไหนราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะทำราคาให้เขา ค่ะ อันไหนที่รับได้ที่เป็นเนี่ยอันนี้ก็1 ล้านเหรียญ ค่ะจำนวนผลิตน้อยจำนวนผลิต1 ล้านเหรียญ โอเคเดี๋ยวป้านาจะทำราคาทำรายการให้นะคะทุกคน เหรียญ ครองราช50อ่ะเฉลิมพระเกียรติ50กาญจนา เหรียญกาญจนานี่เป็นอะไรที่เยอะมากค่ะ เหรียญที่ระลึกกาญจนานะคะเหรียญที่ระลึกกาญจนานี่ทุกอะไรล่ะรายการที่เกี่ยวกับกาญจนานะคะเขาจะผลิตเยอะมากด้วยที่รัฐบาลชุดนั้นเขาเป็นนักธุรกิจเขาหาเงินเก่ง เขาเป็นนักธุรกิจจริงๆค่ะรัฐบาลช่วงที่ปีกาญจนานะคะเป็นนักธุรกิจเขาจะ เอา เกี่ยวกับกาญจนาเข้าถึง ทุกหน่วยงานทุกสถานที่ เหรียญหรือสิ่งระลึกเกี่ยวกับกาญจนาเขาจะผลิตออกมาเยอะมากเยอะมากจริงๆแม้กระทั่งเหรียญ10 บาทกาญจนา เหรียญ10 บาทที่ทุกคนมีอะค่ะเหรียญ10 บาทที่กาญจนานะที่เขาเรียกว่าเหรียญช้างอะไรที่หลายคนเรียกนะคะ จำนวนผลิตนะคะมากกว่าเหรียญพศปกตินะคะมากกว่าเยอะมากเหรียญกาญจนานะคะจำนวนผลิต2บล็อกนะชิดขอบห่างขอบรวมกันแล้ว181 ล้านเหรียญคิดดู181 ล้านเหรียญค่ะทุกคน เยอะมากมากมายมหาศาลค่ะ จึง ทุกบ้านมีค่ะทุกบ้านมีจริงๆแล้วเลยกลายเป็นว่าไม่มีราคานะคะเหรียญกาญจนาอันนี้เหรียญจังหวัด
โทรซ้ำ โทรซ้ำเลย
สงขลาอ๋อพี่เขาอยู่จังหวัดสงขลานี่เหรียญประจำจังหวัดเขาแล้วเขาเก็บไว้สภาพดีมากสวยมากเห็นไหมคะทุกคน ดูสิโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ น่าเสียดายแทนอ่ะเขาคงตัดใจนานเลยนะคะกว่าจะ ขายได้ขนาดนี้กว่าจะทำใจออกมาขายได้อ่ะนะคะทุกคน คงทุกคนก็คงเป็นเหมือนกันแหละกว่าจะตัดใจทำใจออกมาขายได้นี่นะคะของรักของหวงเนาะทุกคนเนาะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็หาเก็บใหม่เนาะ